ผมบอกแล้วผมไม่ได้เป็น FC ทักษิณแต่ผมพูดจาก สิ่งที่ผมเห็น ผมคือคนหนึ่งที่ขับไล่ทักษิณ ไล่ไปผมก็ยังไม่เห็นมีใครเลยที่มาแทนที่ทักษิณได้และเก่งกว่าทักษิณเลยนะครับ ยิ่งคนปัจจุบันนี้อย่าให้กูพูดเลยนะครับกูจะอ้วก พูดชื่อมาอยากจะอ้วกแตกหนูรักท่านเพราะว่าท่านพี่นะครับ นะแต่วันนี้ผมก็ไม่อยากให้เราไปโหยหาทักษิณเพราะว่าคุณทักษิณก็อายุก็70กว่าแล้วนะ แก่เกินแกงแล้วตอนนี้ ทำอะไรไม่ได้แล้ว อยากให้เราก้าวข้ามทักษิณบอกตรงว่าพูดวันนี้ไม่ได้มีอคติกับทักษิณนะแต่ว่า มันเป็นเรื่องที่จะเป็นเรื่องที่เพ้อเจ้อเพ้อฝัน ที่อยากเห็นคุณทักษิณกลับมาบริหารประเทศนี้คุณทักษิณอยากกลับบ้านเนี่ยใช้เวลาทุ่มเทไปนะ หมดไปเท่าไหร่แล้วล่ะครับใช่ไหมครับท้ายสุดก็ กลับบ้านไม่ได้ ฉะนั้นวันนี้ลืมไปเลยครับ ว่าทักษิณจะกลับมาเป็นนายกอีกขอให้ลืม เราต้องกล้าอยู่กับความจริงอยู่กับวันนี้และวันพรุ่งนี้ แต่ไม่ใช่อยู่กับอดีต วันนี้นะครับ สถานการณ์พรรคเพื่อไทยเราคงเห็นอยู่ว่าน่าจะไปไม่รอดนะครับการที่ทีมสุดารัตน์ออกไปครั้งนี้นะผมเชื่อน่าจะเป็นการแตกหักกันจริงๆนะครับเพราะคุณสุดารัตน์ก็ไปช่วยลุยทางอีสาน ใช่ไหมครับ แล้วก็เชื่อว่า วันนี้คนในเพื่อไทย ส่วนใหญ่ก็ถอดใจแล้วกับ ทักษิณ แล้วก็กล้าที่จะยอมรับความจริงว่าเป็นไปไม่ได้แล้วครับ ที่จะเกาะ ชื่อทักษิณหากินต่อไปมันคงน่าจะจบลงที่ รัฐบาลยุคนี้แล้ว สมัยหน้าผมว่าเหนื่อยแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อไทยนะอาจจะมีผู้นำคนใหม่มาถ้ายังยึดติดอยู่กับทักษิณก็เหมือนเดิม ก็เป็นพรรคไร้หัวเหมือนเดิมจะทำอะไรทีก็ต้องปรึกษาทักษิณเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นพรรคการเมืองประชาชน ใช่ไหมครับนั้นผมก็เลยคิดว่า ต้องทำใจแล้วนะสำหรับเพื่อไทยนะสำหรับ FC เพื่อไทยนะถ้าคุณยังรักพรรคเพื่อไทยรักคุณทักษิณ คุณก็ต้องลืมคุณทักษิณแล้วให้พรรคเพื่อไทย กลายเป็นพรรคการเมืองจริงๆ นะครับอาจจะมีคุณทักษิณเป็นสัญลักษณ์เป็นไอดอลแล้วแต่ว่าการเดิน หมากทางการเมืองก็ต้องเกิดขึ้นจากคนในพรรคเพื่อไทยจากแม่ทัพพรรคเพื่อไทยโดยที่ไม่ใช่ทักษิณทักษิณจะเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่เลิกหวังต้องสร้างคนของเพื่อไทยขึ้นมาเอง และเป็นเลือดใหม่ด้วยนะผมเชื่อวันนี้คุณทักษิณคงจะถอดใจแล้วครับ เพราะสู้ต่อไปก็คงไม่ได้กลับบ้านถ้ายอมอาจจะได้กลับบ้านนะครับ ถ้ายอมนะแล้วก็สู้ต่อไปก็เวลาที่มีอยู่มันก็ไม่ได้เพียงพอแล้วครับอายุก็มากขึ้นใช่ไหม ดังนั้น เพื่อไทยในยุคหน้า ผมก็เดานะว่าคงจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรไม่มากกว่าวันนี้สสก็ไม่น่าจะเยอะไปกว่านี้ แต่ถ้าคนยังโหยหาทักษิณอยู่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ และคนที่อยู่กับพรรคทักษิณตั้งแต่คุณทักษิณถูกยึดอำนาจไปนะครับหลายคนก็เริ่มตาสว่างแล้ว อยู่ต่อไปก็ไม่มีอนาคตเพราะการอยู่ในฐานะที่เป็นนอมินีไม่ได้เป็นตัวจริงสักที อยู่เพื่อไทยเพราะว่าอาศัยบารมีทักษิณไงวันนี้ทุกคนก็เริ่มเห็นว่ารอไม่ไหวแล้วไปดีกว่า นะแล้วคุณทักษิณก็โอเคนะที่เป็นเจ้าของพรรค โดยพฤตินัยนะ แต่ทางนิตินัยจะไม่ใช่แต่โดยพฤตินัยมันแง่แง่แล้ว พูดให้หมาฟังหมาก็ยังไม่เชื่อว่าทักษิณไม่ใช่เจ้าของพรรคเพื่อไทย จริงไหม งั้น1,000,000%นะครับในความรู้สึกของประชาชนนี่ยังไงก็เชื่อพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคของคุณทักษิณ แต่จะทำยังไงได้ครับคุณทักษิณไม่ได้อยู่ในประเทศไทยไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำงานการเมืองในเมืองไทย ก็ทำได้ก็เพียงแค่ ชักใยอยู่เบื้องหลังงั้นถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป มันก็ไปไม่รอดอ่ะสมัยก่อนมีเรืออยู่ลำเดียวนะ ชื่อว่าเรือเพื่อไทยเรือลำนี้ใครก็รู้เจ้าของชื่อทักษิณ แต่วันนี้มันมีเรือลำใหม่ขึ้นมา ชื่อเรืออนาคตใหม่กัปตันเรือคือชนาธร ปิยบุตร และพันนิกาวิ่งตีคู่ขึ้นมานะครับแล้วก็สามขุนพล ของอนาคตใหม่ก็ สู้ชิบหายใช่ไหมครับในที่เรือลำ คุณทักษิณตะโกนโทรศัพท์สั่งเส้นทาง ไหนที่ไม่มีเสียงสั่งจากคนแดนไกล เพื่อไทยก็หลงทางใช่ไหมเส้นทางก็ไม่ชัดเจนมันจะมึงพาไปไหนกันแน่อนาคตเพื่อไทยเหนื่อยแน่วันนี้ผมวิจารณ์ตรงนี้เพราะผมอยากให้ประชาชนไทยเกิดตาสว่างถ้าเพื่อไทยไม่ยอมปรับตัว ก็ถึงเวลาที่พวกคุณต้องลืมเพื่อไทยได้แล้ว ถ้าคุยกันเรื่องการเมืองก็ต้องคุยเรื่องผลประโยชน์ของชาติและประชาชน ครับ นะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากเห็นคือหลังจากนี้หลังจากคณะคุณสุดารัตน์ออกไปแล้ว เพื่อไทยจะมีการปรับตัวยังไง ถ้ายัง รูปแบบเดิมๆนะไม่ยอมปล่อยมือเอาสักทีนะ ทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับทักษิณถึงเวลาก็ต้องบินไปพบทักษิณ คุณลืมทักกาชื่อพรรคนี้ทิ้งไปได้เลยครับ ไม่มีอนาคตสำหรับแฟนเพื่อไทยนะอย่าโกรธ เพราะว่าถ้าเกิดยังเป็นแบบเดิมมันก็เป็นแบบนี้ ตั้งแต่สมัครมาว่าจนกระทั่งคุณยิ่งลักษณ์คุณก็เห็นแล้วว่า มันไปไม่รอด ยกเว้นคุณทักษิณมาบริหารพรรคเองเป็นนายกเองเนี่ยผมเชื่อว่าคุณทักษิณจะทำประเทศนี้ ให้เจริญก้าวหน้าได้ใช่ไหมครับยุคคุณยิ่งลักษณ์ก็บริหารไม่ได้เรื่องยุคคุณสมัครก็ไม่ได้เรื่อง แต่ว่า ถ้าคุณทักษิณผมยอมรับ คนอื่นผมยังไม่เห็นมีใครได้เศษเสี้ยวเลยนะครับนะ แล้วถ้าเกิดว่ายังเป็นแบบเดิมเนี่ย ไม่มีนักรบแม่ทัพคนใหม่ขึ้นมานะ ผมก็ให้คุณลืมเพื่อไทยไปเถอะ ยุคที่รุ่งโรจน์ของคุณทักษิณคือยุคดีมทีม พรรคไทยรักไทยยุคนั้นนะครับ เป็นยุคที่ perfect ที่สุดแล้วครม.คุณทักษิณนี่สุดยอดมากยุคนั้น จนทำให้ ได้คะแนนเสียงถล่มทลายใน สมัยที่สองเห็นไหมครับดังนั้นวันนี้นะคนที่แสดงความเห็นนะกรุณาแสดงความเห็นแบบ มีเหตุผลนะแต่ว่าอย่าเพ้อเจ้อ นะ อย่าเพ้อเจ้ออย่าพร่ำเพ้อพรรณนา ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ารำคาญ ประชาธิปไตยคืออะไรครับ ประชาธิปไตยนะมันจะเป็นแท่งกลมๆมีไข่สองใบอยู่ข้างๆ เวลามีอารมณ์จะเกิดการแข็งตัว จะถามทำไมครับ นะครับ จะถามคำถามนี้ทำไม แต่วันนี้เรากำลังต่อสู้อยู่กับเผด็จการแปลงร่าง เราจึงต้องการพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนฝ่ายประชาธิปไตยแต่ถ้าตัวแทนฝ่ายประชาธิปไตย ลบลากันเองแย่งคะแนนกันเองหรืออ่อนแอลงก็จะเสียแนวร่วมใช่ไหมครับ เราก็จะเป็นฝ่ายเพียงพล้ำให้กับพวกเผด็จการวันนี้ผมจึงพูดขึ้นมาไม่ได้มีเจตนาร้ายเลย เพียงแค่ต้องการอยากได้พรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนประชาธิปไตย และเป็นประชาธิปไตยจริงๆไม่ใช่ประชาธิปไตยสำหรับครอบครัวใช่ไหมนั้นก็เป็นเรื่องที่เหนื่อยจะเป็นเรื่องที่ ญาติบ้านผมเชื่อทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่เพื่อไทยหลายคนก็ฟังคลิปผมอยู่ นะครับ ลองเก็บไปคิดไม่ต้องเชื่อผมหรอกครับถ้ามีโอกาสได้ฟังคลิปนี้ผมนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดจริงหรือเปล่า นะครับ ท้ายสุดนะครับ ใจผมก็ยอมรับว่า ก็เชียร์อนาคตใหม่ เพราะผมก็เบื่อ ระบบเพื่อไทยที่ ก้าวไม่พ้นทักษิณเสียที ไม่ได้ดีก็ทักษิณอย่างเดียวชูแต่ทักษิณอย่างเดียวครับ ไม่มีใครที่กล้ากระโดดขึ้นมา ถือธงนำทัพด้วยตัวเองเลย นะครับผมว่าการที่คุณหญิงหน่อยแยกตัวไปนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีแล้ว ถ้าแกเป็นฝ่ายประชาธิปไตยจริงๆนะครับและทำเพื่อประชาชนจริงๆนะแต่ผมก็ไม่เคยเห็นนะ ว่าตั้งแต่คุณหญิงหน่อยเล่นการเมืองมาได้ทำหน้าที่ตัวแทนฝ่ายประชาธิปไตย ได้ทำหน้าที่ตัวแทนประชาชนผมยังไม่เคยเห็นผลงานคุณหญิงหน่อยเท่าไหร่ ผมก็ไม่รู้แล้วทำไมผู้คนชื่นชมนะแต่ผมรู้เฉยๆ นะครับ ใช่ไหม นั้นวันนี้ผมก็อยากจะดูฝีมือคุณหญิง หลังจากแยกตัวไปแล้ว ดูที่ว่าจะสามารถ เป็นนักการเมืองที่เป็นตัวของตัวเองได้จริงหรือเปล่าหรือแค่ที่ผ่านมาคุณมาถึงวันนี้ได้เพราะว่าอาศัยบารมีทักษิณ มันก็จะเป็นบทพิสูจน์ ว่าสุดารัตน์คุณเก่งจริงไหม คุณเป็นแม่ทัพกรุงเทพจริงหรือเปล่า ในวันที่คุณหลุดพ้นจากร่มเงาทักษิณ ใช่ไหม ผมไม่รู้นะคนหนึ่งอาจจะชื่นชมผมเฉยๆมาก ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่ แต่ต้องรอดูครั้งนี้แหละว่า แยกตัวมาแล้วเนี่ยมาตั้งพรรคแล้วเนี่ยจะเจ๋งแค่ไหนวะ ใช่ไหมครับจะสมไหมกับที่เคยเป็นอดีตประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยถ้าเกิดว่าแกทำแล้วจะทำได้ดีชัดเจนเป็นความเป็นตัวตนมีอิสระนี่จะวัดฝีมือ ก็เอาใจช่วยพรรคใหม่คุณสุดารัตน์ก็หวังว่า จะยังสานต่อ ในความเป็นตัวแทนฝั่งประชาธิปไตยแต่ไม่ใช่ ไปกลมกลืนกับฝ่ายเผด็จการอิสมาเอลบอกว่าเพื่อไทยก้าวข้ามไม่ได้เพราะทักษิณเป็นนายทุนมากอันนี้ก็เรื่องจริง ก็เรื่องจริง ทุนก็เรื่องของทุน แต่อุดมการณ์มันก็ต้องมีไว้คนเราใช่ไหม ผมทำพรรคการเมืองผมยังไม่เห็นต้องใช้ทุนเลย ผมยังไม่เห็นต้องง้อในทุนเลย นะถ้าคนเรามันหนักแน่นจริงท้ายสุดทุนก็ทำอะไรไม่ได้ แต่แน่นอนครับทุนจำเป็นมากสำหรับการทำพรรคการเมือง นี่คือเหตุผลหนึ่งทำไมผมคิดว่าผม คงจะเดินทางการเมืองต่อไม่ได้เพราะไม่มีทุน ทางเดียวที่จะเดินได้คือประชาชนต้องมาเดินกับผมแล้วลุยด้วยกันอันนี้เป็นไปได้แต่ถ้าจะมารอเชียร์ผม คุณก็ต้องฝันเปียกนะครับฝันค้างได้เลยนะว่าถ้าเชียร์มาร์คสู้มาร์คสู้มาร์คลุยคุณจะไม่ได้เห็นผมแน่ในสนามการเมืองรอบหน้า เพราะผมคงไม่มีปัญญา ถ้าคุณจะมานั่งเชียร์ส่งเสียงเชียร์ผมไล่ผมตั้งพรรคการเมืองเพื่อจะไปลุยสนามเลือกตั้งสมัยหน้า คุณฝันไม่ได้เลยครับ คุณฝันไม่เลยครับไม่มีทางแน่นอน ผมเคยลองแล้วในนามไทยศรีวิไลนะครับ สิ่งที่เราขาดแคลนอยู่คือคนครับเราไม่มีคนที่มีอุดมการณ์มากพอ เราไม่มีคนที่มีฝีมือมากพอ นอกจากเราไม่มีทุนแล้วนะเรายังขาดคนนี่ นะมีทุน ก็ยังได้คนมีคนก็ยังได้ทุนแต่ไทยศรีวิไลไม่มีทั้งคนไม่มีทั้งทุน มีผมตัวเดียวที่ถูกดันขึ้นมานะเป็นจุดขายนะครับแต่ท้ายก็ไปไม่รอดเพราะว่าขาดทุนขาดคน ดังนั้นถ้าผมจะไปเดินทางแบบเดิมสมัยไทยศรีวิไล จุดขายของพรรคคือความจนกูไม่เอาแล้วเหนื่อยชิบหาย เหนื่อยจริงๆนะครับการทำงานการเมืองโดยที่ไม่มีทุน เพราะไม่มีทุนก็ไม่มีคน ไม่มีคนก็ไม่มีทุน ถ้ามีคนเต็มไปด้วยนักรบเคียงกายนะครับอาจจะมีนายทุนใจดี รักประเทศชาติให้ทุนมาสู้ต่อ แต่คนก็ไม่มีทุนก็ไม่มีนั้นมันเรื่องยากเย็นเสียเหลือเกินสำหรับผม แต่ถ้ามีทุนโอเคอาจจะมีคนดีมีฝีมือแต่เขาก็ไม่มีทุนพอดี เราก็มีทุน เขาก็สามารถเดินทางการเมืองต่อได้ แต่ที่ผ่านมาทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเองครับใช่ไหม มันก็เลยล้มเหลวฉะนั้นผมคิดว่าเส้นทางนั้นต้องลืมไป นะครับ ดังนั้นไม่ต้องพูดเลยนะไทยศรีวิไลกับผมนะแล้วก็พรรคการเมืองผมเองก็ลืมไปเลย สิ่งแรกเลยที่ตามถึงจะทำถ้าจะทำพรรคกูจะเอาเงินที่ไหน ใช่ไหมครับ อย่างน้อยก็มี50-60 ล้านแล้วครับ ขี้หมูขี้หมานะครับ นี่แบบกระเบียดเกษียณนะคนอื่นก็เขตเดียวแม่ง50 ล้านนะครับ แต่มาร์คทำพรรคการเมืองเนี่ยต้องใช้เงินประมาณ50 ล้านแต่ต้องใช้กับถ้ามีเงิน50 ล้านต้องใช้กับทั้งพรรค แต่ที่บางคนนี่เขาเขตเดียวแม่งใช้เงิน50 ล้านแล้วนะครับ ดังนั้นผมเรียกว่าโอเคผมไม่กล้าฝันไปไกลกันนั้นนะขอ อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเลิกเชียร์ไม่ต้องมานั่งว่าคุณมาร์คลุยมาแล้วกูไม่เอาเดี๋ยวแล้วกูไม่โง่แล้วนะผมไม่ได้บ้ายอนะ